พี่น้องตีกันหรือไงเฮ้ยหลีกไปเอาจริงดิ
เปิดใจหน่อยสิเจนคิลเลอร์ เปิดใจหน่อย ไม่ว่าคุณจะถูกสร้างขึ้นมาในฐานะอะไร แต่พวกเราไม่ใช่ศัตรูกัน ทั้งฉันและซีโร่ ทุกคนคือเพื่อนที่ก้าวไปสู่อนาคตด้วยกัน
สิ่งมีชีวิตทั้งหมดคือศัตรูของเรา
องค์หญิงครับ อย่านะ องค์หญิง นี่แก ฮะเฮ้ยอย่า
ขอร้องล่ะ อย่าพรากชีวิตผู้อื่นหยุดการฆ่าฟันที่ไร้ความหมายสักที ถ้าคุณคือพี่น้องของแจนบอทจะต้องเข้าใจอย่างแน่นอน ความเมตตาต่อชีวิตหัวใจที่รักผู้อื่น
พอเถอะ ไม่ไหวแล้ว
การเปิดใจของเขา เกี่ยวพันกับทุกสิ่งค่ะ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจได้เป็นอย่างดี
เข้าใจอะไรเหรอ
อืม เร ลองเชื่อเธอดูเถอะ
เข้าใจไหมเจนคิลเลอร์ คุณโจมตีฉันหลายต่อหลายครั้ง แต่ไม่ถูกฉันเลยสักครั้ง ไม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว
ทำไมกัน ทำไมถึงยิงไม่โดน
นั่นเพราะว่าคุณ มีหัวใจคุณธรรมที่ปกป้องผู้อ่อนแออยู่ยังไงล่ะ
หัวใจ คุณธรรม
เออดูนั่นสิ
เจนคิลเลอร์
นี่คือ อะไรกัน
ฮะ ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าน้ำตา แสดงว่านาย ก็มีหัวใจที่หวั่นไหวอยู่ยังไงล่ะ
นายเป็นพวกพ้องของเรา น้ำตานั่นคือสิ่งยืนยันไง
พวกพ้อง
คือคนที่ช่วยเหลือไว้ใจได้ไม่มีใครมาแทนได้ นั่นแหละพวกพ้อง
เหมือนพวกเรา ที่แม้จะต่างที่มา แต่ก็สื่อจิตใจถึงกันได้ จิตใจ คืออะไร
จิตใจน่ะนะ มันคือไฟร้อนแรงที่ลุกโชนอยู่ในอก คือเสียงกู่ก้องของชีวิตไงล่ะ
ชีวิต คืออะไร
ชีวิตคือทุกอย่างของสิ่งมีชีวิต ถ้าสูญเสียไป พวกเขาก็จะหยุดเคลื่อนไหว แต่ว่านะ เพราะมีชีวิตเพียงแค่หนึ่งเดียว พวกเราจึงต้องสู้อย่างสุดกำลัง
ไม่ว่าอุปสรรคแบบไหน ถ้ามีพวกพ้อง เราจะผ่านมันไปได้
คิดดูให้ดี คิดด้วยตัวของนายเอง
เฮ้ย เฮ้ย
เยอะ